เสียดายไม่มีภาพกิจกรรมกับสัมมนาตอนกลางวันของวันที่สองนะครับ ข้ามมางานตอนกลางคืนเลยแล้วกัน
โอ้โหเป็นไงแล้วคิวมาห้าคนและทำไมไม่ออกมาแต่แรกเออ
มาเริ่มกันที่การประกาศผล เกม Killer ครับ มาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
อ๋อที่เขาเขาเขาจะเจ๋งกว่าเรามาดู word กันครับว่า ตอนคุณไปคิวคนคนนี้มาได้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อยู่ที่ร้านอาหารตอนพักกินข้าวกลางวันวันศุกร์
อ๋อที่บางตะบูนบางตะบูน
บางตะบูนบางตะบูน
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอ่อเกิดขึ้นหลังจากเราทานข้าวกันเสร็จแล้วเราคุยกันในวงผมก็เลยหันไปถามพี่ต่อว่าคืนนี้จัดไหมพี่ต่อถามว่าจัดเท่าไหร่จัดสิบอกแดกเหล้าเหรอเท่านั้นแหละครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วสรุปว่าคุณได้คำว่า
แดกเหล้า
แดกเหล้าโอ้โหคำของคุณนี่มันเป็นสามัญมากเลย
นี่คำคำนำ
คุณไปคิวมาคนเดียวคุณได้มาเท่าไหร่ครับ
ห้าครับ
คุณคิวคนเดียวคุณได้มาห้าคนผมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรวมของคุณเองเป็นหกครับอ้าวมาแล้วมาแล้ว
อ้าวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่เจ๊ไปไหนมาเหรอ
ไปไหนมา ไปไหนมามาไปไหนมา
อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรครับ
โอ้หอบหอบมาเลย
ชื่อปอแป้งค่ะ ประมาณสี่คน
เอาคิวมาสี่คนเท่านั้นเองเขาคิวนี่เขาได้มาเขาคิวไปห้านะ
ไม่คือเราหลอกให้คนอื่นไปคิวมาแล้วเราไปสืบมาเรื่อยๆว่าเขาคิวไปแล้วกี่คนแล้วเราค่อยคิวเขาใหม่
โอ้โห
ทำไมต้องมีหลักการพี่
พอปอแป้งขึ้นมาแค่นั้นแหละครับ
เอา อย่างนั้นแล้วหมายว่าเราไปพูดกับเขาเราคิวเขาได้เลยเหรอ
เรื่องยาวเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายถึงตอนที่จะรู้ว่าใครเป็นคนชนะกันแน่
ยกตัวอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บไว้ก่อน
ใครนะ
อันนี้
จำกันได้หรือเปล่าครับ
น้ำอากาศอากาศ
นกอินทรี
มาต่อกันที่เกม
สามอาลงไปไม่ลงไปเลยลงไปเลยสามไปเลย
บกน้ำอากาศครับ ให้พูดชื่อสัตว์ตามประเภทที่กรรมการบอก
ตั้งสติตั้งสติตั้งสติ
ไม่อยากเล่นก็บอก
ห้ามซ้ำด้วยครับ
ตั้งสติ
อ้าวบกน้ำอากาศบกน้ำอากาศ
น้ำอากาศ บกน้ำอากาศบก
ลิงบก
อากาศ
นกพิราบ
น้ำ
ปลาไหล
อากาศ
นกขุนทอง
อากาศ
นกแก้ว
สามสามไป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 
บกน้ำอากาศอ้าวบกน้ำอากาศ
อากาศ
เปกาซัส
เปกาซัสเปกาซัสนี่มันเป็นสัตว์อะไรวะเนี่ย
มันเป็นม้าบินครับ
อ๋อเปกาซัสอ๋อเป็นหมาบินอ๋อเมื่อกี้ว่าเออ
มันเป็นม้าบิน โอเคโอเคโอเคผมให้ผมให้
เออเปกาบินได้เออได้เออเออเออเปกาซัสเปกาซัส
ผมให้ผมให้ ลึกซึ้งมากเลย
วาฬ อากาศค้างคาว งู
เออวานค้างคาวงูบกน้ำอากาศ
งู ค้างคาววาน
ท้าท้าอ่าบอกว่าที่สามที่สามที่สามลงไปเจอคุณแก้วเลย
โอเคโอเคโอเค ที่สามครับ
ลงไปเจอคุณแก้วเลยไปเจอคุณแก้วเลยที่สาม
อากาศน้ำบกครับ
นกพิราบสามลงไปเลยลงไปหาคุณแก้วอ่า
โอ้ได้ที่หนึ่งเลยอ่ะที่สองครับที่สอง
อ่าที่หนึ่งน้องอะไรครับ น้องน้ำอ๋อ
อากาศน้ำบก
น้ำเป็นสัตว์อะไร
น้ำเป็นสัตว์อะไรครับ งงน้ำงงคนละล้านเราเสื้อไปได้มาเท่าไหร่ครับ
มาต่อกันที่ประกวดการแต่งกายครับ
สองร้อยห้าสิบ สามร้อยสามร้อยสิบเบ็ดเสร็จที่เจ็ด
ตามธีมงาน
ร้อย
Shine Bright like Neon
นี่
หมวกหมวกยังไม่นับหมวก
หมวกอีกหมวกหมวกจัดมาไหนครับใบนี้
หมวก สามสิบเก้าบาท
สามสิบเก้าบาทเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาทเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะคุ้มไหม
โอเค
ให้ให้น้องไนท์ช่วย present ดีกว่าค่ะว่าทำไม
เอาสว่างสว่างหน่อยสว่าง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 
แหม ไอ้ ได้หมดแล้วเราอะ
อันนี้เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ก็ไม่เตรียมกันเลยนะ
อ่ะชุดนี้คอนเซ็ปต์ยังไงคอนเซ็ปต์ยังไง
คอนคอนเซปต์ครับก็ ทุกพยายามทำให้เข้ากับคนคนในวัยเรา
ใกล้ๆใกล้ๆนะพยายามให้เข้าคนในคนในวัยเราใครเป็นวัยเดียวกับคุณบ้างฮะ
ก็ก็ไม่อยากให้เข้าคนในวัยเราครับ
มือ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  อ่าพยายามให้เข้าคนในวัยเราแล้วไงต่อ
ก็ก็ประมาณ
อ่า
ก็ประมาณศิลปิน
อ่า
ก็ประมาณศิลปินในยุคของ อาร์ เอส ครับในปีเก้าในปีเก้าสิบ
อ่าปีเก้าสิบ
นับนิ้วดินับนิ้วกี่นิ้ว
นับนิ้วนับนิ้ว
ลงลงกระเป๋าแล้วนับนิ้วหน่อยดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นี่ที่คุณพยายามขนาดนี้ คุณบอลครับคุณไม่ต้องมาส่งเสริมลูกน้องคุณคนนี้อ่ะโอเค รอบนี้ครับ
เหมือนกดน้ำเนาะ
สอง อีกรูปครับหนึ่งสอง ครับโอเค
โอเคขอบคุณมาก
หนึ่งดวงใจของฉันอาจดูไม่เท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอที่จะได้รัก หนึ่งดวงใจดวงเดียวจากฉันขอทำให้เธอรู้จัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน อ่ะปุ๋ยว่าไง
หมดส่วนพิธีการแล้วครับ มาสนุกกันต่อยาวๆเลยครับ
ที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอต้องเข้ามาใส่ เธอตอบแทนควา รัก ที่ฉันได้ฝากเธอยังไง รู้เพียงไม่พอแต่เขาทำได้ดี
ปีดมากอ่ะ เฮ้ย
ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันมีใครถ้าเรามาอยู่มือ
ปั๊บปะดัมปั๊บปั๊บปะเย่เย่ ปั๊บปั๊บปะเย่เย่ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร เธอ ก่อนที่อยากให้เรารักกัน ฉันต้องทำให้ได้ แต่บอกตอนนี้เราจะได้หรือไม่ ยังไงหัวใจที่เช่นไร จะบอกตอนนี้เธอบอกมันไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอจะเดินไป เพียงพอแล้วที่ได้เธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงอะไรอยู่ไม่ไกล จะสอนความรักเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป รักเธอ
โทใครก็เชื่อ อายุมากแล้ว สามสิบแล้ว แล้วเสียก็ได้ โอ้แม่ก็ฟ้า
อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว เอาเอาสามสิบยังไม่แต่งงานสามสิบยังไม่แต่งงานออกมาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อครับ ติดตามตอนต่อไปครับ